กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของโศกนาฏกรรมทางความรักกันเพื่อนคนหนึ่งอยากเลิกลาอีกคนหนึ่งอยากรั้งไว้ก็เลยจบด้วยความตาย มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าเอ็มกันเพื่อนเอ็มเองมีแฟนชื่อว่ากิ๊กสองคนนี้อยู่กินกันมาประมาณ 7-8 ปี ระยะหลังมาเอ็มชอบใช้ความรุนแรงในครอบครัวกันเพื่อนเตะเป็นลูกขนุนต่อยเป็นลูกพุทราตัวของกิ๊กก็เลยไม่ทนกันเพื่อนคนบ้าอะไรมาตีเมียแบบนี้กิ๊กมองว่ามันไม่แฟร์เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควายกันเพื่อนตัวของกิ๊กไม่อยากจะเป็นควายนอกจากจะเจ็บตัวยังต้องเจ็บจิ๋มให้ตัวของเอ็มสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาอยู่ไปก็มีแต่เปลืองตัวอยู่ไปก็มีแต่เจ็บตัวกันเพื่อนตัวของกิ๊กก็พยายามเลิกลาตีตัวออกห่างจากเอ็มกันเพื่อนตัวของเอ็มมันก็พยายามข่มขู่อยู่เรื่อยๆเวลากิ๊กหนีไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ตัวของเอ็มก็ไปขู่ฆ่ายกครัวกิ๊กเองก็เลยต้องกลับมากันเพื่อนทีนี้มันมีอยู่แผลหนึ่งกันเพื่อนตัวของเอ็มมันไปบวชจังหวะนี้เองกิ๊กก็เลยมองว่าเป็นจังหวะดีที่เขาจะตีตัวออกห่างตัวของกิ๊กก็เลยหนีไปขอความช่วยเหลือจากหัวหน้างานกันเพื่อนหัวหน้างานของกิ๊กชื่อว่าพี่เชอรี่กันเพื่อนพี่เชอรี่มองว่ากิ๊กเป็นเหมือนลูกเป็นเหมือนหลานเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานตรงนี้เองเขาก็เลยให้ความช่วยเหลือพอเอ็มมันรู้มันก็รู้สึกโมโหขึ้นมาทันทีกันเพื่อนในขณะที่มันบวชอยู่ผ้าเหลืองไม่ได้กล่อมเกลาจิตใจมันแม้แต่นิดเดียวกันเพื่อนพอมันรู้ว่าตัวของกิ๊กหนีไปอยู่บ้านคนอื่นมันก็เลยแหกผ้าเหลืองออกมากันเพื่อนมันไม่ได้มาตามเมียมันแต่ประการใดแต่มันมาชำระแค้นกันเพื่อนดอกแรกเลยมันจัดการเชอรี่หัวหน้างานของกิ๊กกันเพื่อนยิงเชอรี่ตายคารถต่อหน้าลูกชายวัย2 ขวบกันเพื่อนมันมองว่าเชอรี่ยุ่งเรื่องของมันมันมองว่าเชอรี่เป็นคนยุแยงตะแคงรั่วให้ตัวของกิ๊กเลิกลากับมันกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของเอ็มก็พากิ๊กไปพูดไปคุยไปเจรจาแต่เจรจากันไม่รู้เรื่องกันเพื่อนตกลงกันไม่ได้มันก็เลยฆ่าเมียของมันนั่นก็คือกิ๊กไปอีกหนึ่งคนกันเพื่อนฆ่ากิ๊กในฐานะที่ตีตัวออกห่างฆ่าเชอรี่ในฐานะที่มายุ่งเรื่องของมันกันเพื่อนโศกนาฏกรรมทางความรักที่จบด้วยการเสียชีวิตของคนสองคนครั้งนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายชีวิตไอเอ็มจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของไอเอ็มแหกผ้าเหลืองให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้าน 89 วิลล่ากันเพื่อนตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายสุเมธนาคมณีกันเพื่อนอายุ 36 ปีชื่อเล่นว่าเอ็มกันเพื่อนเอ็มเองไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยเขามีแฟนอยู่หนึ่งคนชื่อว่านางสาวแพรมณีภูลพันธ์อายุ 29 ปีชื่อเล่นว่ากิ๊กกันเพื่อนกิ๊กกับเอ็มคบหากันมาประมาณ 7-8 ปีแรกๆก็รักกันดีกันเพื่อนแต่พอระยะหลังมาไม่รู้ว่าเอ็มมันไปกินอะไรมากันเพื่อนนิสัยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงนิสัยมันเริ่มเปลี่ยนไปมันมักใช้ความรุนแรงในครอบครัวกันเพื่อนมันไม่ได้มีเหตุหึงหวงมันไม่ได้มีเรื่องนอกใจกันเพื่อนแต่จู่ๆมันก็ชอบใช้ความรุนแรงอยากจะตีก็ตีอยากจะเตะก็เตะกันเพื่อนเตะเป็นลูกขนุนตีเป็นลูกพุทรากันเพื่อนพูดไม่ถูกหูมันก็ตบพูดไม่ถูกใจมันก็เตะลักษณะเป็นแบบนี้กันเพื่อน ตัวของกิ๊กเองก็ได้แต่กล้ำกลืนฝืนทนกันเพื่อนอยากจะเปลี่ยนนิสัยใครสักคนแต่ตรงนี้เองเธอทำไม่ได้เธอได้แต่รับแข้งรับขาเพื่อรอให้เอ็มเป็นคนดีแต่เอ็มมันไม่เปลี่ยนสักทีกันเพื่อนมันก็ทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆพอมันได้ตีมันก็ตีไปตลอดกันเพื่อนเรียกว่าเคยมือเรียกว่าย่ามใจก็ได้กันเพื่อนตัวของกิ๊กก็เลยเริ่มตีตัวออกห่างกันเพื่อนมีบ่อยครั้งที่กิ๊กหนีออกจากเอ็มไปแต่ตัวของเอ็มมันตามราวีกันเพื่อนบ้านของกิ๊กอยู่แถวนี้มันหนีไปไม่ได้กันเพื่อนอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองอยู่ในพื้นที่เดียวกันกันเพื่อนหนีไปอยู่บ้านญาติตัวของเอ็มก็ตามไปหนีไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ตัวของเอ็มก็ตามไปเฉยๆยังพอว่ากันเพื่อนมีการข่มขู่จะฆ่ายกครัวจะฆ่าทั้งบ้านลักษณะแบบนี้ตัวของกิ๊กก็เลยจำใจต้องกลับมาอยู่กับเอ็มกันเพื่อนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่ากันเพื่อนเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งจิ๋มตัวของกิ๊กไม่รู้จะทำยังไงได้แต่กล้ำกลืนฝืนทนกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดความอดทนของคนเรามันก็มีขีดจำกัดกันเพื่อนตัวของกิ๊กตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเลิกกับเอ็มกันเพื่อนให้โอกาสมา100 ทีมันก็ไม่เป็นคนดีสักทีกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดน้องกิ๊กก็เลยตีตัวออกห่างแบบเด็ดขาดกิ๊กเองตัดสินใจไปปรึกษากับหัวหน้างานกันเพื่อนหัวหน้างานของกิ๊กชื่อจริงๆว่านางสาวเมธาวีดวงรักษาอายุ30 ปีชื่อเล่นว่าเชอรี่กันเพื่อนเชอรี่กับกิ๊กทำงานด้วยกันมานานกันเพื่อนกิ๊กก็เลยไว้ใจปรึกษาเรื่องส่วนตัวบอกหนูทนไม่ได้แล้วผัวจังไรแบบนี้หนูไม่เอากันเพื่อนตัวของเชอรี่เห็นว่ากิ๊กเองเป็นเหมือนน้องในไส้เห็นว่ากิ๊กเองเป็นเหมือนในครอบครัวอยู่กันมานานกันเพื่อนตัวของเชอรี่ก็เลยให้การช่วยเหลือกิ๊กกันเพื่อนตบบ่ากิ๊กเบาๆบอกว่าอีหนูอีหนูเองมาอยู่บ้านพี่ก็แล้วกันกิ๊กเองก็เลยตัดสินใจไปอยู่ที่บ้านของเชอรี่กันเพื่อนทีนี้บ้านของเชอรี่เชอรี่ไม่ได้อยู่เพียงลำพังกันเพื่อนเขาเองก็มีครอบครัวเขาเองก็มีลูกกันเพื่อนสามีของเชอรี่คอยเตือนเชอรี่อยู่ตลอดเวลากันเพื่อนตบบ่าเชอรี่เบาๆบอกว่าเรื่องของเขาอย่าไปยุ่งดีกว่าเรื่องในครอบครัวเดี๋ยวจะพาความชิบหายมาให้ตัวเราตัวของเชอรี่ไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อนกิ๊กเองมาขอความช่วยเหลือเขามองว่ากิ๊กเป็นน้องในไส้เขาก็ไม่รู้จะไล่ไปยังไงเขาก็เลยยังตัดสินใจให้ตัวของกิ๊กอยู่ในบ้านของเขากันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะตัวของเอ็มมันตัดสินใจไปบวชกันเพื่อนหลังจากตัวของเอ็มกับกิ๊กห่างกันได้สักพักตัวของเอ็มมันตัดสินใจไปบวชกันเพื่อนตรงนี้เองไปบวชแก้บนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันบนอะไรไว้กันเพื่อนมันตัดสินใจไปบวชในวันที่19กรกฎาคมปีพ.ศ. 2567กันเพื่อนบวชที่วัดในซากตำบลซากพรมอำเภอแกลงจังหวัดระยองกันเพื่อนนี่คือวัดที่เอ็มไปบวชกันเพื่อนพอเอ็มไปบวชตรงนี้ตัวของกิ๊กก็คิดว่าเรื่องราวนี้คงจะจบลงได้ด้วยดีตัวของเอ็มคงคิดได้กันเพื่อนคิดว่าเอ็มไปบวชครั้งนี้คงใช้ผ้าเหลืองขัดเกลาจิตใจกันเพื่อนคงจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของกิ๊กก็เลยตัดสินใจขาดการติดต่อจากเอ็มกันเพื่อนบล็อกทุกช่องทางการติดต่อกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นไลน์ตรงนี้เองกิ๊กบล็อกแหลกกันเพื่อนไม่ให้เอ็มติดต่อมา เนื่องจากว่าเขาต้องการเลิกกับเอ็มจริงๆกันเพื่อนไม่อยากคบแล้วผู้ชายคนนี้มีแต่เจ็บตัวกับเจ็บใจตรงนี้เองเขาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบล็อกการติดต่อไปเลยกันเพื่อนพอเอ็มถูกบล็อกการติดต่อตรงนี้เองตัวของเอ็มก็ตะบะแตกกันเพื่อนก่อนหน้านั้นยังพอติดต่อกันได้ยังพอแชทหากันได้แต่พอไปบวชปรากฏว่าถูกบล็อกกันเพื่อนตัวของเอ็มมันก็เลยคิดการใหญ่วางแผนชำระแค้นครั้งนี้กันเพื่อนตัวของเอ็มเองมันอดรนทนไม่ไหวหลังจากกิ๊กไปอยู่ที่บ้านเชอรี่ตรงนี้เองมันมองว่าเชอรี่ปั่นเมียมันให้เลิกกับมันกันเพื่อนรวมถึงเชอรี่เองก็เริ่มตีตัวออกห่างจากมันเรื่อยๆในวันที่ 18 สิงหาคมปีพ.ศ. 2567 ช่วงเวลาประมาณ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกากันเพื่อนตัวของเอ็มมันตัดสินใจนุ่งเสื้อผ้าแบบคนปกติกันเพื่อนสลัดผ้าเหลืองออกตรงนี้เองมันห่มไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าผ้าเหลืองมันร้อนกันเพื่อนคนชั่วๆไปอยู่ในผ้าเหลืองไม่ได้ผ้าเหลืองมันจะร้อนกันเพื่อนตัวของเอ็มก็เลยแต่งตัวแบบคนปกติขี่รถมาที่บ้านของเชอรี่กันเพื่อนตรงนี้เองมันใช้รถเก๋งกันเพื่อนเพื่อมาหาเชอรี่เพื่อมาหากิ๊กเพื่อมาเคลียร์ใจกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะครับตัวของเชอรี่กับตัวของกิ๊กกำลังจะออกไปทำงานตัวของเชอรี่เขามีลูก2 ขวบกันเพื่อนเป็นเด็กผู้ชายนั่งอยู่ในรถตัวของเชอรี่กับกิ๊กก็นั่งอยู่ในรถกำลังจะขับรถออกไปตัวของเอ็มมันมาเจอพอดีกันเพื่อนมันไม่พูดพร่ำทำเพลงแต่ประการใดมันอาจจะคิดมาแล้วคิดแล้วคิดอีกกันเพื่อนว่ามันจะทำยังไงมันตัดสินใจชักปืนขนาด.38 ขึ้นมากันเพื่อนซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของมันหลังจากนั้นมันก็วิ่งไปหน้ารถกันเพื่อนมันไม่ถามปัญหาสุขภาพสักคำมันไม่ถามว่าจะไปไหนกันเพื่อนมันใช้ปืนขนาด.38 ของมันจ่อไปที่คนขับกันเพื่อนซึ่งตอนนั้นเองตัวของเชอรี่เป็นคนขับแล้วมันก็กดไป2นัดแบบเน้นๆกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวลั่นหมู่บ้านกันเลยทีเดียวเช้าตรู่กันเพื่อนตรงนี้เองชาวบ้านร้านตลาดเขาได้ยินเสียงปืน2นัดกันเพื่อนปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเอ็มกันเพื่อนสาดไปที่บริเวณกระจกรถตัวของเชอรี่หนีไม่พ้นหนีไม่ได้กันเพื่อนเขานั่งอยู่ที่เบาะคนขับไม่รู้จะหนีไปไหนรับกระสุนแบบเต็มๆเข้าบริเวณศีรษะกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของเอ็มมันก็ไม่ปล่อยโอกาสให้เสียเวลากันเพื่อนหลังจากมันจัดการเชอรี่ได้แล้วตรงนี้เองมันก็วิ่งมาที่ข้างหลังรถกันเพื่อนซึ่งมีตัวของกิ๊กนั่งอยู่กันเพื่อนกิ๊กเองก็มีการล็อกรถแต่ล็อกไม่ได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าเอ็มมันดึงไว้แล้วมันก็ใช้มือข้างหนึ่งทุบไปที่กระจกกันเพื่อนมีด้ามปืนเป็นแรงกระแทกตรงนี้กระจกก็แตกไปหลังจากนั้นตัวของเอ็มก็ลากตัวของกิ๊กไปกับมันกันเพื่อนลากไปที่รถของมันแล้วก็บังคับให้กิ๊กขึ้นรถไปกับมันปล่อยให้ร่างไร้วิญญาณของเชอรี่อยู่ในรถกันเพื่อนไม่นานนักตัวของเอ็มก็ขี่รถออกจากหมู่บ้านไปกันเพื่อนมีภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าร่างของเชอรี่ค่อยๆหล่นลงจากรถกันเพื่อนเหมือนว่าในขณะนั้นเชอรี่ยังไม่หมดลมหายใจยังไม่ตายกันเพื่อนเธอเองก็เลยเปิดประตูรถออกมาเหมือนว่าจะขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแต่มันไม่ทันบาดแผลมันใหญ่เกินไป เธอเปิดประตูรถออกมาแล้วก็หล่นลงมาข้างรถกันเพื่อนก่อนที่เธอจะหมดลมหายใจท่ามกลางเสียงกรีดร้องของลูกชายวัย2 ขวบของเธอกันเพื่อนมันเป็นภาพที่สลดหดหู่มันเป็นภาพที่น่าเวทนาสงสารเด็กคนหนึ่งวัย2 ขวบต้องมาเห็นแม่ถูกยิงตายต่อหน้ากันเพื่อนหลังจากตัวของเอ็มนะพาตัวของกิ๊กไปตรงนี้เองก็ไม่รู้ว่ามันไปไหนกันเพื่อนมันเป็นคนในพื้นที่มันค่อนข้างชำนาญเส้นทางหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปไม่นานก็มีชาวบ้านร้านตลาดที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเชอรี่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านเพที่เป็นพื้นที่รับผิดชอบตรงนี้เขาก็มายังพื้นที่ที่เกิดเหตุกู้ภัยก็มากันเพื่อนมาเก็บร่างของเชอรี่ไปทำการชันสูตรพลิกศพเพิ่มเติมเนื่องจากว่าตอนนั้นเองเชอรี่เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่อยู่ในหมู่บ้านกันเพื่อนบอกว่าเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านร้านตลาดเขาบอกว่ามีผู้ชายบุกมายิงเชอรี่แล้วก็พาผู้หญิงอีกคนหนึ่งหนีไปกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามไล่ล่าตัวของเอ็มกันเพื่อนเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายเนื่องจากว่ากิ๊กอยู่กับเอ็มกันเพื่อนจนกระทั่งเวลา 12 นาฬิกาเที่ยงพอดีกันเพื่อนมีพลเมืองดีโทรมาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาพบรถปริศนากันเพื่อนจอดทิ้งไว้บริเวณทางเปี่ยวในตำบลแกงอำเภอเมืองจังหวัดระยองกันเพื่อนอยู่ห่างจากวัดโสภาสถิตพรประมาณ500 เมตรกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นป่าอ้อยเปี่ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจพอได้รับแจ้งเขาก็ไปตรวจดูปรากฏว่าไปเจอร่างของกิ๊กถูกยิงเช่นเดียวกันกันเพื่อนกิ๊กเองถูกยิงบริเวณศีรษะร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลกันเพื่อนอาจจะเกิดจากการต่อสู้ในระหว่างที่ตกลงเจรจากันกันเพื่อนนิสัยของเอ็มมันชอบทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้วกันเพื่อนตัวของกิ๊กก็เลยถูกทำร้ายแล้วก็ถูกยิงจนเสียชีวิตกันเพื่อนจนในที่สุดช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาตัวของเอ็มมันตัดสินใจเดินเข้ามามอบตัวที่สภ.เพกันเพื่อนมันมามอบตัวเองเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ตามจับกุมตัวมันได้กันเพื่อนมันเดินตอกต่อยเข้ามามอบตัวพร้อมกับกระยิมยิ้มย่องบอกว่ามันทำสำเร็จแล้วอารมณ์ประมาณนั้นกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจถามว่ามันไปก่อเหตุทำไมฆ่าถึง2 ศพตรงนี้เองมันไม่ได้สะทกสะท้านแต่ประการใดไม่ได้สำนึกผิดกันเพื่อนมันบอกว่ามันฆ่ากิ๊กเพราะกิ๊กตีตัวออกห่างส่วนตัวของเชอรี่เองมันมองว่ามายุ่งเรื่องของมันกันเพื่อนเหตุผลมันมีแค่นี้จริงๆกันเพื่อนไม่ได้มีเรื่องของมือที่3หรือว่าเรื่องชู้สาวแต่ประการใดมันฆ่าเอามันฆ่าเอาสะใจกันเพื่อนฆ่าเพราะอยากฆ่าฆ่าเพราะไม่อยากให้คนอื่นได้เมียมันไปกันเพื่อนนี่คือคำรับสารภาพของฆาตกรที่ชื่อว่าเอ็มกันเพื่อนคนที่ฆ่าคน2คนด้วยเหตุผลเพียงแค่นี้กันเพื่อนหลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวเอ็มไปสึกกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีชาวบ้านร้านตลาดหลายคนเขาสงสัยกันเพื่อนไอเอ็มเองมันออกมาก่อเหตุขนาดนี้จะเอามันไปสึกทำไมหรือตำรวจกลัวมันเป็นบ้าเนื่องจากว่ามันหนีออกมากลางพรรษาก็เลยพามันไปสึกเจ้าหน้าที่ตำรวจค่อนข้างให้การปกป้องตัวของเอ็มกันเพื่อนหลายคนก็สงสัยว่าเอ็มมันเป็นใครกันเพื่อนบางแหล่งข่าวบอกว่ามันเป็นลูกนายทหารบางแหล่งข่าวบอกว่ามันเป็นลูกคนมีสีกันเพื่อน ตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าแหล่งข่าวไหนถูกกันเพื่อนแต่เอ็มมันไม่ธรรมดา เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ปกป้องมันยิ่งกว่าลูกตัวเองอีกกันเพื่อนปกป้องมันอะไรนักหนานี่มันคือฆาตกร2ศพกันเพื่อน ตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจกันเพื่อนว่ามีตื้นลึกหนาบางอะไรหรือเปล่ากันเพื่อนแต่ข่าวนี้มันข่าวใหญ่ตัวของตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาในเบื้องต้นไปก่อน2ข้อหาใหญ่ๆให้กับเอ็มกันเพื่อนข้อหาแรกก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอัตราโทษคือประหารชีวิตสถานเดียวมาตรา289กันเพื่อนส่วนข้อหาที่2นั่นก็คือพรบอาวุธปืนอัตราโทษก็คือ1ปีถึง10ปีกันเพื่อนนี่ก็คือ2ข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของเอ็มได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนหลังจากนี้ไปตัวของเอ็มก็ต้องจรรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนตีตัวยาวๆตีธงยาวๆกันได้เลยสำหรับแผลนี้จะติดมากติดน้อยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งกันเพื่อนขึ้นอยู่กับสำนวนที่ตำรวจทำถ้าสำนวนแข็งๆตัวของเอ็มอาจจะถูกประหารชีวิตถ้าสำนวนอ่อนๆอาจจะติด5ปี10ปีก็เป็นไปได้กันเพื่อนถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจอีกหนึ่งเรื่องราวเอ็นดูเขาเอ็นเราขากันเพื่อนตัวของเชอรี่ไม่น่าจะมาตายแบบนี้ลูกของเธอต้องเป็นกำพร้ากันเพื่อนเพราะความอยากช่วยเพื่อนเพราะความเอ็นดูเพื่อนแท้ๆตัวของเธอต้องมาตายกันเพื่อนบางทีการยุ่งเรื่องของคนอื่นบางทีการยุ่งเรื่องของผัวเมียมันก็อาจจะนำพาเพศภัยมาสู่ครอบครัวเราก็เป็นไปได้กันเพื่อนเช่นเดียวกับเชอรี่ต้องมาตายเพราะเรื่องแบบนี้กันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม